お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการจัด ห้า อันดับเกมด้วยกันนะครับที่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดภายในป่าหรือว่าบนเกาะนั่นเองนะครับก็สำหรับเกมแนว Survival นะครับผมก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดหาของต่างๆนะครับวันนี้ผมว่ามาจัดอันดับทั้งหมด ห้า อันดับด้วยกันนะครับจะมีเกมอะไรกันบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยละกันนะครับก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมนะครับผมฝากทุกคนนะครับคนละไลค์แล้วก็คนละ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ห้ากันเลยครับผมไปดูกันเลย เอาละครับผมเรามาต่ออันดับที่ห้ากันแล้วนะครับอันดับที่ห้าเนี่ยผมยกให้กับเกม Shadow of Kurgansk นะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดภายในป่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยแต่ว่าเกมนี้นะครับผมจะเป็นการเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นั่นเองนะครับพอซอมบี้ตายเนี่ยมันก็จะ drop ของต่างๆนะครับผมนะแล้วก็ภายในตัวเกมนะครับก็มีการสร้างบ้านอะไรตามปกติเหมือนเกม Survival เลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะลองดาวน์โหลดไปเล่นดูนะครับก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปต่ออันดับที่สี่กันเลยครับผมไปต่อกันเลย เอาละครับผมสำหรับอันดับที่สี่นะครับผมอยู่เกม Project Gaia นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมออนไลน์นะครับภายในตัวเกมนะครับผมจะมีการให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่แนวเอาชีวิตรอดประมาณสร้างบ้านหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะครับจะเป็นการที่เราเนี่ยถือปืนนะครับแล้วก็ยิงกับซอมบี้มากกว่านะครับเป็นอันส่วนใหญ่เลยส่วนภายในตัวเกมเราก็ต้องหาเอาชีวิตรอดจากแค่ฝูงซอมบี้ให้ได้นะครับเราก็ป้องกันตัวจากฝูงซอมบี้ให้ได้เนาะ ก็แค่นี้เองนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับผมแค่เราเอาชีวิตรอดจากซอมบี้แค่นั้นเองนะครับโอเคแล้วกันถ้าใครอยากเล่นนะครับผมก็ทางใต้ล่างคลิปเลยเดี๋ยวเราไปต่ออันดับที่สามกันเลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมเรามาต่ออันดับที่สามกันแล้วนะครับผมยกให้กับเกม Radiation island นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดบนเกาะนะครับเกมนี้มันจะออกแนวเอาชีวิตรอดมากนะครับผมก็จะไม่มีพวกซอมบี้หรือว่าอะไรพวกนี้มาก่อกวนเรานะครับแต่ว่าเกมนี้นะครับผมมันก็จะเป็นแนวประมาณว่าเราเนี่ยติดเกาะแล้วก็หาของอะไรปกติเลยนะครับเราก็ต้องจำเป็นต้องหาของอะไรนะครับแต่ด้วยความที่เกมเนี้ยนะครับความจำมันค่อนข้างเยอะนะครับแมปมันก็จะใหญ่กว่าปกตินะครับผมนะส่วนภายในตัวเกมมันค่อนข้างสมจริงมากกว่าในการเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการปีนเขาการหาเนื้อสัตว์อะไรต่างๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นกราฟิกน้ำทะเลหรือว่าบ้านของเรานะครับมันจะค่อนข้างสมจริงกว่านะครับยังไงนะครับใครอยากจะลองเล่นสามารถไปลองเล่นกันดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปต่ออันดับที่สองกันเลยละกันนะครับผมไปต่อกันเลย เอาละครับผมเรามาต่ออันดับที่ สอง กันแล้วนะครับผมอันดับที่ สอง ผมยกให้กับเกม The Survivalist นะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่ได้ออกแนวไปทางว่าเป็น Survival แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นเกมเหมือน Stardew Valley นะครับผมก็คือเราเนี่ยจะมองเห็นบนหัวว่าตัวละครนะครับว่าเราเนี่ยจะเดินไปไหนหรือว่าอะไรอย่างนี้เป็นแนวมุมมองเหมือนคล้ายๆเกมบอยอะไรพวกนี้นะครับซึ่งภายในตัวเกมเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีแค่เรานะครับอยู่คนเดียวนะครับแต่ว่าภายในเกมเนี่ยมันก็จะมีการให้เราเนี่ยไปหาของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเข้าป่าหรือว่าเข้าบ้านนะครับหรือว่าต่อสู้กับพวกฝูงลิงฝูงสัตว์อะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้เลยสำหรับเกมนี้นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมออฟไลน์นะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่ออันดับที่หนึ่งกันเลยละกันนะครับเราไปต่ออันดับที่หนึ่งกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งนะครับผมอยู่กับเกม Last Island of Survival นะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่ความจุค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็เป็นเกมออนไลน์นะครับภายในเกมนะครับผมก็จะเหมือนเกม Survival เลยนะครับผมแล้วก็มีการสร้างบ้านทุกอย่างเหมือนเอา Last Day เนี่ยมาผสมกับตัวพวกเกมเหมือน Survival ปกตินะครับซึ่งกราฟิกภายในตัวเกมต้องบอกเลยนะครับว่าสวยมากนะครับและภายในตัวเกมนะครับยังมีการให้เราเนี่ยเล่นออนไลน์ได้นะครับเราจะสามารถสร้างบ้านหรือว่าทำอะไรก็ได้นะครับแล้ว map ภายในตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับเราสามารถไปนู่นไปนี่เพื่อไปหาของได้นะครับไม่ว่าเราจะไปหาตัดต้นไม้หรือว่าหาก้อนหินต่างๆหรือว่าหาอาหารให้เราเองนะครับเราก็สามารถหาเพื่อมากินได้นะครับโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับอันดับที่หนึ่งนะครับโอเค อ่าโอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ ห้า อันดับเกมเอาชีวิตรอดนะครับมีใครชอบเกมไหนหรือเปล่าครับผมถ้าชอบก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับเกมจัดอันดับนะครับผมถ้าผมนำมาจัดอันดับแล้วถ้าไม่ถูกใจทุกท่านหรือว่าผมให้ข้อมูลไม่ครบนะครับผมขออภัยทุกท่านกันด้วยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากมีข้อตินะหรือว่าชมต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับผมถ้าชอบผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับอยากให้ผมจัดอันดับเกมอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับเกม Survival วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ